สวัสดีค่ะทุกคน อันนี้ก็เป็นเวลาจะตีหนึ่งแล้ว อันนี้การปิดร้านไวนะคะ คันตามากเลย เหนื่อยไม่อยากเคลียร์ของเก็บเก็บร้าน รู้อยากกินอะไรก็เหมือนเดิมก๋วยเตี๋ยวร้อนๆซดร้อนๆ ไม่ใส่จานนะ ใส่ในหม้อกินเลย เพราะว่ายังไงเดี๋ยวก็ล้างสองอันสามอันอยู่แล้ว วันนี้เลยใส่หม้อกิน เป็นก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กแล้วก็มีเส้นหมี่เหลือๆก็ใส่ลงไป ใส่ลงไปอย่างละนิดหน่อยเพราะว่าเส้นมันเหลืออย่างละหน่อยเสียดาย นี่เลยค่ะ ก็ใส่หมู หมูสับแล้วก็ลูกชิ้นนะ นี่ นี่ใส่ผักเยอะ อืม อร่อย ตอนคืนมีอะไรก็ใส่ใส่ลงไป แค่นี้ก็กินได้แล้ว อืม การเป็นคนชอบกินอะไรแบบ ร้อนๆนะก่อนนอน เหมือนเดิมแค่หมูยากระลองเหลือหน่อยเดียวละ เอากินกับน้ำพริกบ้างก๋วยเตี๋ยวบ้าง อือหือ ไม่อ้วนหรอกกินก่อนนอน อืม นี่จ้ะ อืม อร่อยมาก เนี่ยเส้นเล็กกับเส้นหมี่ผสมกันจะเป็นสไตล์นี้เลย กินมั่วซั่วไปหมด เห็นเส้นมันเหลืออย่างละหน่อยก็นี่เลย ใส่ใส่ลงไปดีกว่าทิ้ง อืม แคบหมู อืม อืม ผัก แคบหมูใส่ไป เป่าก่อนนะ อืม นี่ก็เป็นลูกชิ้นเจ้าเดิม รถพุ่มพวง ก็คือรถกระบะแหละมาพ่วงของเยอะแยะ เขาเรียกกันรถพุ่มพวง อืม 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 อ่ะอยากจะเข้าปากนี้ไม่เข้าปากเลยร้อน กินคู่กับแคบหมู อืม ร้อน อืม อืม ถ้าเข้าปากนี้นะเพดานพองแน่ เป่านะ อืม อืม น้ำตาแตก ด้วยความร้อน แคบหมู ผัก อืม อืม เริ่มกินอืดแล้ว จะอิ่มแล้วทุกคน อืม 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 อิ่มแล้วค่ะทุกคนสำหรับใครเข้ามาดูคลิปของกันนะคะ ช่วยกดหัวใจนะคะ แล้วกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ ช่วยไปติดตามช่อง YouTube ของกันค่ะ ช่อง แม่กัน แม่กันพากินนะคะ กันมีช่อง YouTube ของกันด้วยนะคะ แล้วก็มีเพจของกันก็คือ ช่องแม่กันพากินเหมือนกันค่ะ ช่วยไปกดติดตามแล้วกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายจ้าช่วยกดหัวใจให้กันด้วยนะคะ